สวัสดีครับวันนี้พบกับวิชาการงานอาชีพนะครับผมในชั่วโมงนี้ในเรื่องการปลูกพืชไร้ดินนะครับผมกับชั้นม.5 นั่นเองนะครับผมโดยครูธนายงขาวหรือครูอ้วนนั่นเองนะครับผมไปดูกันนะครับ การปลูกพืชไร้ดินเนี่ยหรือการปลูกพืชโดยไม่ใช้ดินเป็นวิทยาการทางการเกษตรนั่นเอง นะครับเพื่อแก้ปัญหาในการปลูกพืช จะสามารถเจริญเติบโตได้ รับสารอาหาร ที่เตรียมไว้สามารถทำได้ทุกพื้นที่แม้จะ ไม่มีดินสำหรับเพาะปลูกหรือไม่มีดินแต่ไม่สามารถเพาะปลูกได้นะครับผม มาดูระบบในการปลูกพืชไร้ดินก็คือปัจจุบันเนี้ยปลูกพืชไร้ดินมีหลากหลาย ได้รับการพัฒนาจากระบบหลักตาม ลักษณะที่ให้อาหารแก่พืชต้นพืชนั่นเองบริเวณ รอบรากพืชนั่นเองระบบปลูกพืชนั้นที่ไร้ดินเนี่ยสำคัญหลักๆเนี่ยมี3ระบบด้วยกัน ดูทางนี้ หนึ่งเลยก็คือ การ ปลูกรากลอยอยู่กลางอากาศ กลางอากาศนั้นเป็นอย่างไรก็คือการปลูกพืชหมุนเวียนนะครับ คือจะมีสารแร่ธาตุสารแร่ธาตุเป็นอย่างไรก็คือเนี่ย การปลูกพืชไร้ดินเนี่ยก็คือหรือใช้ฉีด เพื่อเร่งการเจริญเติบโตของพืชหรือบำรุงรักษา ต้นไม้ชนิดอื่นๆก็คือโดยสารละลาย หรือธาตุอาหาร ที่ไม่มีอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมมีความเสถียรในการเก็บรักษานะครับเนื่องจาก ละลายไม่ละลายโดยตรงนะครับผม มาดูต่อ แขวน ห้อยอยู่กลางอากาศ ว่าเนี่ยเป็นรากไม้อากาศที่ดูแลได้ง่าย หรือแทบไม่ต้องดูแลมันเลยปล่อยให้เจริญเติบโต โดยธรรมชาติของต้นไม้เองโดยไม่ใช้ดินนะครับไม่ต้องปลูกลงกระถางสามารถแขวนได้ ตาม ข้างรั้วหรือข้างบ้านนั่นเองนะครับต่อไปการปลูกใน วัสดุปลูกก็คือมีการปลูกคล้ายกับการปลูกพืชบนดินนั่นเองก็คือดูแลรักษา คล้ายกับการปลูก พืชในกระถางแต่ใช้วัสดุ อื่นๆแทนดิน เพื่อให้ รากพยุงลำได้นะครับผมปริมาณของวัสดุปลูกนี้จะน้อยกว่าดินก็คือ รากมีพื้นที่ในการซึมซับน้ำอาหาร ไม่เกิน5 ลิตรต่อวัน นะครับอันนี้เฉพาะการปลูกในวัสดุการปลูก มาดูการปลูกในสารละลายธาตุอาหารนั่นเองว่าเนี่ย การปลูกพืชเนี่ยจะได้รับการนิยมและใช้ได้ดีในพื้นที่ที่มีแสงแดดนะครับเช่นกลางแจ้งก็คือวิธีหลักๆก็คือ การนำรากพืชเนี่ยจุ่มน้ำลงในสารละลายหรือธาตุอาหาร รากพืชไม่มี การเกาะยึด หรือวัสดุใดๆยังสามารถเคลื่อนไหวไปตาม ต่างๆได้นะดังนั้น มักจะยึดเหนี่ยวนะครับส่วนของต้นเนี่ยจะทดแทนรับรองของต้นพืชนั่นเองนะครับเพื่อ การพยุงตัวของลำต้น นะครับมาดูการปลูกสารละลายธาตุอาหาร ว่าเนี่ย มีอะไรบ้างคือ นะครับมีการปลูกก็คือเนี่ย มีเรื่องการอยู่หลากหลาย อันนี้ครูยกตัวอย่างก็คือ รางสำหรับปลูกพืชนะครับยาวประมาณ 1.5 เมตรนะครับอาจจะตั้งอยู่บนโต๊ะ สำหรับการปลูกที่เหมาะสมกับระดับความสวยความเอียง ที่มีความเหมาะสมนั่นเองต่อไปกล่องสำหรับใส่สารละลายธาตุอาหารพร้อม ปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็สารละลายธาตุอาหาร นะครับ ก็ ถ้วยปลูกพืช อาจจะเป็นถ้วยแก้วน้ำเล็กๆไม่ต้องใหญ่เยอะไม่ต้องใหญ่มาก ต่อไปมาดูการ ขั้นตอนการปลูกพืชไร้ดิน หนึ่งเลยก็คือการเตรียมพื้นที่การปลูกพืชก็คือ ใช้พื้นที่ว่าง ให้เป็นประโยชน์ในบริเวณกลางแจ้งนะครับ ให้ทั่วถึงให้แดด ให้ทั่วถึงลำต้นนะครับของพืชนั่นเอง แล้วก็ต่อไปคือการทำ เพาะเมล็ดความต้องการ โดยใส่เมล็ด ตรงกลางของภาชนะ หรือการปลูกเช่น เกล็บสด ขี้เถ้านะครับ ขุยมะพร้าว กลบเมล็ดนะครับ ต่อไป รดน้ำนะครับวิธีการรดน้ำก็คือรดน้ำ3-5 วันติดต่อกันหลังจากนั้นนะครับเมล็ดจะงอกงาม เลี้ยงให้รดสารอาหาร เจือจางแทนรดน้ำนะครับเพื่อให้รากมันงอกงามนะครับ ต่อไปเตรียมรางปลูกก็คือเตรียมรางปลูกหรือติดตั้งระบบสารละลายโดยใช้น้ำอัตราส่วน เช่น100 ซีซีต่อ 10 ลิตร เมื่อต้นกล้ามีอายุ 2 สัปดาห์นะครับ จึงนำไปวางในรางปลูกนะครับผมต่อไป ดูสารละลายธาตุอาหารให้เหมาะสมนะครับก็คือให้ควบคุมกับความต้องการความเข้มของสารอาหารของพืชนั่นเองนะครับ ต่อไป ควบคุมค่า pH นะครับผมก็คืออยู่ในระหว่าง 4. ขอโทษครับประมาณ 5.2 ถึง 6.8 นะครับผมก็คือปรับระดับโดยการเติมกรด ฟอสฟอริก หากต้องการเนี่ยจะเพิ่มค่า pH นะครับให้เติมโพแทสเซียมไปนะครับ ประมาณ 2-3 หยดนั่นเองนะครับผม ต่อไปเปลี่ยนสารละลายนั่นเองก็คือเป็น สารละลายการเปลี่ยนสัก 2-3 สัปดาห์นะครับผมโดยคงเหลือ ให้ประมาณให้เหลือ เก่ามากที่สุดประมาณ 1/5 หรือ 2/3 นั่นเองนะครับ ต่อไปก่อนเก็บเกี่ยวประมาณ 3-5 วันนะครับก็คือควร ถ่ายน้ำหรือสารละลายนะครับออกจากท่อหรือ เปลี่ยนใช้น้ำเปล่าทดแทนได้นะครับ ต่อไปการเก็บผลผลิตนั่นเองก็คือเนี่ย ในวันที่มีแสงแดด ในช่วงบ่ายแสงแดดจะช่วยลดนะครับใน ช่วยลดได้นะครับผมซึ่งเป็นขั้นตอนเพื่อบริโภคผลผลิตอย่างปลอดภัยนั่นเองนะครับ ต่อไป มาดูการปลูกพืชร่วมกับ การเลี้ยงปลานะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง ว่าเนี่ยการปลูกพืชร่วมกับการปลูก เลี้ยงปลาเป็นการนำแนวคิดต่อยอดจากการปลูกพืชนั่นเองในสารละลายธาตุอาหารแต่ มีการปรับเปลี่ยน ใช้น้ำที่จะเลี้ยงปลาเป็นแหล่ง น้ำและธาตุอาหารให้แก่พืชนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นสิ่งที่คำนึงถึงอัตราส่วนปริมาณในการใช้ ธาตุอาหาร แก่ พืชและสัตว์นะครับเนื่องจากนี้เป็นตัวกำหนดอัตราส่วนการเลี้ยงอาหารอย่างปริมาณในการปลูกพืช ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเลือกผักนะครับในการใช้ในครัวเรือนต่างๆนะครับ คำถามนะครับสุดท้ายนี้ มีด้วยกัน2ข้อข้อหนึ่งคือการปลูกพืชไร้ดินมีประโยชน์อย่างไรนะครับ แล้วก็2การปลูกพืชร่วมกับการเลี้ยงปลาเป็นการปลูกพืชที่มี ลักษณะอย่างไรนะครับผม ใครทำเสร็จแล้วนะครับของนี้นะครับส่งในคลาสรูมกันนะครับสำหรับวันนี้ครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ